อืมเจ้าเสือก็ยิง ยิงยาอยู่ฝั่งนู้น พี่แซมน่าจะเจ็บบิดในท้องอยู่นะฮะ ลองส่งเสียงมึงฮ่าฮ่าฮ่ามึง ถือขาถือขา ถือขา พี่แซมเนี่ยเห็นเจ้าเสือตรงนี้ ถึงจะนอนนะ แต่ว่าพอเห็นคุณตาปุ๊บ เฮ้ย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  เฮ้ย นาทีระทึก เออไอเสือไอเสือมันไปอยู่ข้างหลังนะท่านผู้ชม อันนี้ไอเสือมัน มันเอายา <laughs> ไปโดนเต็มๆเสือมันเอายาไป ราดท้องพี่แซม น่าจะท้องเสียครับ <laughs> เดี๋ยว อ่ะ ลุกขึ้นมาละจ้าอี <laughs> เอา ไอ้น้ำยา ตาเนี่ยมันช่วยอะไร
ก็ไม่รู้หมอให้มาว่า
<laughs> ไม่รู้หมอให้มาว่าแต่เมื่อเช้า เอาคือหัวเศร้าสั่งเศร้าเศร้าตรงมัน ฮะ
อืมเดี๋ยวมันเข้าไปมั้ง ไม่ว่าอะไรหรอก
ว่าอะไรอ่ะนะ
อืม
เศร้าตรงอีหลีน่ะ
เอาแล้ว
ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งกับหูแล้วพี่น้อง อ๋อเศร้าตกบ่เศร้าตก อีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยรู้ รู้เรื่องเลย อันนี้ก็เป็นกระบวนการรักษานะครับ ก็ถ้าเป็นภูมิชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือเขาจะทำอะไรนะคุณตา
นะ
ผสมกับอะไร
เป่าเป่าใส่กระเทียม
เออเอาเหล้าขาว อันนี้ที่คุณหมอ <coughs> โอ้ยขออภัย อันนี้ที่คุณหมอให้มานะ อ่า แอร์ เอ็กซ์ นะฮะก็คือบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียด นะครับจุกเสียดก็จะบรรเทาอาการนี้ นะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็น ท้องเสียหรือว่าท้องอืดนะครับ อาจจะว่าท้องอืดแต่ก็ขี้อยู่นะแต่ว่าท้องเสียก็ไม่เห็นขี้แตก อาจจะมีเจ็บบิดอยู่บ้างแหละ คุณตาก็ชี้เป้าอยู่ว่าให้ไปตัดต้นไม้ครับเดี๋ยว
อืม
ฉีดเดี๋ยวเรา
เกียร์ตดหมา
เราไปเอายาที่เสร็จก็จะพากันไปเอาเคลียร์ตดหมาให้คุณตา ทำไมต้องเป็นตดหมาด้วย
มา มันเป็นยา แก้ท้องอืด
อ๋อยาแก้ท้องอืด
ถ้าช้างกินแล้วมันจะตด ไหลลมออกมันถูก
อ๋อ
ยา
อืม ทุบกระเทียมมาแล้ว ผู้ใดผู้ใดอันนี้นะฮะนี่ ผู้ใดเป็นคนเป่าเหรอฮะนี่
พ่อใหญ่แล้วเป่า
หรือว่าท่า ฮะ
อืม เมาแล้ว
เมาเลยนี่
เมาแล้วนี่
บ่ให้เมาก็ได้ตัวเอาบ่คืนแม่เนาะ
อืม กระเทียมดำ ไม่กล้าอมนะคุณตา
เอาไว้ให้หยังใส่หมด
กระเทียมดำไม่กล้าอม
เอา
กระเทียมดำไม่กล้าอม
นี่มัน
อ่ะ
สาธุเด้อ
เสือเข้าไปหดน้ำ
นั่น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 
เสือเสือ บ่
เทวบุตรทั้งฟ้าเทวดาทั้งสี่ธรณีพื้นมาคำสู้พระมะเถามาหลวงประกำเอ้ยพอตู้ก็ดีพอส่งก็ดี พอสุขก็ดีพอย่าก็ดีพอลากก็ดีพอเมาก็ดี
เออ
มาแก้วมานุ่ยมาพระมามามามีมาสีมาสามาถามาที่มาลีมาลามาบดีบดามาบนีเป็นมา
เออ
มามากมาเท่ามีแต่หมอเสาเก่าแก่เอ
มันมีหลังไม่ไม่ไม่มีการล้างเลย้
ยหมอเอ้ย
ถ้าแต่กินยามันมันล้างยาก่อน
มาเป่าสร้างให้เศร้าเจ็บท้องเจ็บใส่เด้อ
ว่าย
ไปลูกไปหลานเด้อครูบาอาจารย์สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ถ้ากูน่าจะมา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ดึงกันเอานี่วะ มันจะดึงจากสายยาง
ผู้ว่าให้เฮ็ดจังซี่เมื่อกี้พ่อใหญ่ว่าเอาน้ำใส่คุตับมันนี่ใส่หลายให้มันกิน
เออ
ทำมันเป็นผงผง
เออ
ใส่คุมีคุบอตักน้ำเอาคุน่ะ
เออ
หาคุเบื้องนางนี่บอ คุยายมันกินอิ่มไหลออกก่อน มันจะบ่กินนะนี่ฮะ
มาทันแล้ว ดึงออกมาแล้วมาทันแล้ว
ฮะ
ตอนนี้ก็กินน้ำอยู่นะครับ อยู่น้ำกินน้ำนอนก็น่ารักดีนะ ตอนนอนนะ
ดูไม่ดู
เออดูแบบอ่อนโยน อ้าวพริก
ด้วยฤทธิ์เดชของบัวบาน
เอ้ยสร้างหิ้วเรา
เออเจมือหยิบเจมือ
ใส่มือกัน
เดี๋ยวเป่าอยู่ดอก
เออ
เจมือเออเจมือเออ
เอาแล้วไงกินไหม
หยิบเจมือให้มันนั่นแหละดีแล้วเจมือเลย
แซ่บบ่ เมาเลย ด้วยฤทธิเดชของสุราบัวบาน จงให้ท้องนี้หายเป็นยา
หยิบใส่มือทำไม
สามัญประจำบ้าน อืม
หยิบใส่บนหูมันหูหูเนี่ยมันเป็นตาหูหูมัน ทั้งในทั้งนอกบนหูมันเวลามันตีวับหยิบใส่ทั้งในหูหูมันเอิญ
อืม ด้วยฤทธิเดชของแอลกอฮอล์
งานกัน
สามัญประจำบ้าน ขีดไส้เสาเราพี่น้องเสากับสิหาย <laughs> เออโอ้ยโอ้ย เออฉีดใส่เสาเสาก็หาย ฉีดใส่สร้างสร้างก็หาย
ตอนนี้สร้างบ่เอาย้ายแล้ว
เออสร้างจะมาเอาคนแทน เอออู้ล่าสุดเตะขวดครับ เออ โอ้โหพนักงาน control อยู่ข้างหลังเห็นไหมโฟร์แมน control control อยู่ข้างหลังเห็นไหมได้ยินไหม
ต้นหอนใหญ่
ต้นไหนคนใหญ่ <laughs> เออ เออ
เอาหำนะมั้สูตรกระเทียม
เออ ไปฉีดถ้าพูดกันอะไรวะไกลๆไหมไปเอาไหม อ่าอ่า
อมเปาอ่ะ
อันนี้ก็เอา อ่า ยานวดนวดแล้วก็ เอา เอ่อ
สุราเป่า
อ่าสุราเป่านะพี่น้อง
รู้ ไอ้แกโทรศัพท์เด็กกันรู้เลย
เออของแท้เนาะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ตรงไหนที่ว่าว่านตรงไหน
ภูมิปัญญาดีตัวเราบ่ให้อมยาเส้นเป่านะ อืม ลงข้างหน้าเลยลงข้างหน้าเลย
นี่เป็นไล่แท่งเอา เห็นไหม
เอาไปเอาไปเนี่ยอะไรนะอะไรนะ
เหมือนกับว่า
จังสี่จังสันจังสันจังสี่
เออเส้นเส้นเฮ็ดสิ่ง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 
เออ เออ เออ
ไม่รู้จะไปท่าไหนแล้ว อยู่กับบางงานแต่ยุ่ย มากันอยู่สองคนนี่นะ
มาสองคนนี่งานเขาได้ไหม แล้วก็ ฉีดไปเรื่อยนะครับแล้วก็ต้องดูอาการกันไปเรื่อยครับว่าจะเป็นยังไง ครับดูอาการไปเรื่อยว่าจะเป็นยังไง ครับ
แต่บอกสุราวางเป็นระยะระยะ
อ่า สุรามาเป็นระยะ
นั่นก็เอารถไปล้างกัน
นี่เราใส่ยาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วางยาวางยา
เห็นไหมนะมาตรงลึกเลย
งำโอ้โหเรียบร้อย คายไหม คายไม่คาย
โทรศัพท์กูมันเป็นยังแบบ
ไม่คายไม่คายครับผมไม่คาย
มะขามเปียกใช่ไหม
แซ่บคัก
เออมะขามเปียกก็เกียร์
ก็ขอให้แซมซั่นหายไวนะ
เรื่องไม่เห็นหรอ เจ็บท้อง
เจ็บท้องบิดอยู่ เราจะมาอัปเดตอาการเรื่อยนะครับ